รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชินะปัญช
สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะ เรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานั้นจะมีอะไรบ้างติดตามนะคะ
ครับสวัสดีครับแฟนรายการส่องธรรม วันนี้ก็เป็นวันมหามงคลอีกวาระหนึ่งของมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพ วันนี้เราได้นำ วัตถุมงคล มายังวัดจุกเชอนะอำเภอแปดริ้วจังหวัดฉะเชิงเทราวันนี้เราได้มาทำพิธีบวงสรวงสักการะองค์ท้าวเวสสุวรรณโดยได้ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างท่านได้ เมตตา กำหนดจิต ให้กับองค์ท้าวเวสสุวรรณซึ่งเราจะนำไปเปิด การเช่าบูชาที่มูลนิธิเพื่อหารายได้ ในการจัดสร้างซื้อรถ กู้ภัยกู้ชีพ ช่วยเหลือผู้ป่วย แล้วก็อุปกรณ์ทางการแพทย์ ที่จะเอาไว้ช่วยเหลือ ผู้คนที่ได้รับความเดือดร้อน ทางมูลนิธิเราก็จะมีหน่วยกู้ชีพกู้ภัยออกไปช่วยเหลือตามท้องถนนหนทางต่างๆซึ่งในวาระแรกช่วงเช้านี้ก็ได้ให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างท่านได้แผ่เมตตากำหนดจิตอธิษฐานจิต แล้วในช่วงบ่ายวันนี้ณขณะนี้เราก็จะทำพิธีบวงสรวง องค์ท้าวเวสสุวรรณณวัดจุกเชอ ได้นำสิ่งของ มากราบสักการะบอกกล่าวกับองค์ท้าวเวสสุวรรณว่าเราได้มาจัดสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณวันนี้ ให้ศักดิ์สิทธิ์ เพื่อที่จะนำไปเช่าบูชา ผู้ใดได้เช่าบูชาไปก็จะเกิดความมงคล วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็คือหารายได้ ในการจัดซื้ออุปกรณ์ ทางการแพทย์ อุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยรถพยาบาล เพื่อหารายได้ เข้ามูลนิธิ ไปจัดสร้างตามวัตถุประสงค์ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ก็ เริ่ม เข้าไปในเพจมูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญ จับจองเหรียญของทางมูลนิธิได้นะครับ ในเราก็จะแจ้ง ให้ทราบในโอกาสต่อไปนะครับ และในวันที่ 3 เมษายน ที่มูลนิธิธนาคารเพิ่มบุญก็จะเป็นวันเทวสมภพ ขององค์ตัวเหล่าเอี้ยเจ้าพ่อเสือที่องค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคกรุงเทพนะ ในวันดังกล่าวเราจัดฉลองกันตั้งแต่วันที่ 1 2 3 เมษายนนะครับ ซึ่ง จะมีการบวงสรวงองค์ตัวเหล่าเอี้ย มีสิงโต มังกร แล้วก็มีการประทับร่างทรงนะครับ ก็ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านครับเข้าสู่ ร่วมในพิธีในวันดังกล่าว โดยพร้อมเพรียงกัน ท้ายนี้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เจ้าพ่อเสือตัวเหล่าเอี้ยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณวัดจุกเชอโดย องค์ท้าวเวสสุวรรณคุ้มครองปกปักรักษาทุกท่าน ให้โชคดีมีชัย สาธุ สาธุ สาธุ
ใช้วันหยุดยังมีคุณค่านะคะ และสำหรับพุทธมามกะหรือว่าพุทธศาสนิกชนที่ดี สิ่งที่ดีที่สุดคือการได้ทำหน้าที่ของพวกเราอย่างสมบูรณ์ค่ะ วันนี้รายการส่องธรรมเวลาหมดลงแล้ว ขอบพระคุณสำหรับการรับชมและการติดตามรับชมย้อนหลังด้วย รัตมณีกังวานไกลกับทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ